ป้ายภาษาจีนที่ตั้งอยู่ที่ทางเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คงจะสร้างความแปลกใจให้กับใครหลายคน แต่สำหรับนักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ป้ายภาษาจีนดังกล่าวกลายเป็นภาพชินตา ที่ช่วยลดปัญหาความไม่เข้าใจด้านวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวชาวจีน และชาวต่างชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ดำเนินโครงการ Visit CMU แก้ไขปัญหานักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนที่เริ่มเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ จากกระแสภาพยนตร์ Lost in Thailand ที่ออกฉายในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมของชาวจีน ซึ่งความไม่เข้าใจในวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวชาวจีนทำให้เกิดปัญหาระหว่างนักศึกษาบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย กับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เช่นการกางเต็นท์พักแรมในพื้นที่มหาวิทยาลัย การขับรถจักรยานและรถจักรยานยนต์โดยไม่คำนึงถึงกฎระเบียบภายในมหาวิทยาลัย การรบกวนการเรียนการสอน การแต่งกายเลียนแบบนักศึกษา จนเกิดกระแสต่อต้านนักท่องเที่ยวจีนขึ้น ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้พลิกวิกฤตจากการท่องเที่ยวครั้งนี้ให้เป็นโอกาส ผ่านการจัดโครงการ Visit CMU รองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัย โดยเริ่มดำเนินการในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยให้นักท่องเที่ยวทั้งหมดเดินทางเข้ามหาวิทยาลัยผ่านทางประตูหน้าเท่านั้น และให้ซื้อบัตรนั่งรถเยี่ยมชมรอบมหาวิทยาลัย โดยไม่จอดพัก เพื่อลดปัญหาด้านการจราจร โดยตลอดเส้นทางมีการบรรยายถึงสถานที่ต่างๆรอบมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยว ว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นสถานศึกษาไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล รองอธิการบดีฝ่ายแผนงานและพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่า การแก้ไขปัญหาดังกล่าว ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวและนักศึกษา ซึ่งปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมโครงการ Visit CMU มากกว่าวันละ สี่ร้อย คน
เทียบกับในอดีตที่เราไม่ได้จัดการเนี่ย แปลว่าคน สี่ห้าร้อย คนเนี่ยจะเข้าไปเดินระเกะระกะในมหาวิทยาลัยในห้องเรียน แต่พอเราจัดระบบนี้ปุ๊บเนี่ยคน สี่ห้าร้อย คนอยู่ในวิธีการที่เราจัดคือต้องบนนั่งรถนะไม่ให้ไปเดินระเกะระกะข้างในนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราเป็นการแก้ปัญหาที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวของประเทศของจังหวัด ตอบโจทย์ของมหาวิทยาลัยการศึกษาคือไม่เข้าไปยุ่ง แล้วก็จัดระบบการบริหารจัดการขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อรองรับเขานะครับ
ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีแผนจะพัฒนาโครงการ Visit CMU ให้รองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และสร้างศูนย์การเรียนรู้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว รวมถึงได้เสนอแผนการจัดการดูแลนักท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นกรณีศึกษาการดูแลการรับรองนักท่องเที่ยวอีกด้วย จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคืออ่างแก้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการ Visit CMU นะครับจะจอดรถแล้วก็ลงมาถ่ายภาพความสวยงามของอ่างแก้วครับโดยโครงการ Visit CMU นี้ครับจะช่วยสร้างความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ลดความเข้าใจผิดระหว่างนักท่องเที่ยวและคนในมหาวิทยาลัยครับซึ่งโครงการนี้จะช่วยทำให้ความน่าท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้นครับ สุรพงษ์สมรือแสนถ่ายภาพธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าวจริงสปริงนิวรายงานครับ